รถเท่ๆ ต้องซื้อกับผู้การสุนทรเท่านั้นครับ สวัสดีครับพบกับผู้การสุนทรที่ Ford อาร์ เอ สาขาพระราม ห้า นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวในรุ่นของ Ford Everest นะฮะ รุ่นสปอร์ตบวกแพ็กเกจนะครับ ค่าตัวเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับ เป็นสปอร์ตบวกแพ็กเกจนะครับ วันนี้ จะมาดูจะพามาดูว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับ ว่า หล่อๆเท่ๆแบบนี้มีอะไรบ้างนะครับ ด้านหน้าเลยครับบอกเลยว่าเป็นชุดแต่งของ Victor สอง นะครับกระจังหน้านะครับมาพร้อมกับตัวม้าม้าทองคำเลย ลูกค้าสามารถจะเลือกได้ว่า โลโก้ของม้าตัวนี้เป็นสีเงินหรือสี สีดำหรือไม่ก็สีแดงก็ได้ครับหรือสีทองก็ได้นะครับ มาพร้อมกับตัวกระจังหน้าไฟ สาม จุดนะฮะแบบนี้เลย ไฟสามารถจะเลือกสีได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสีส้มหรือว่าสีขาวนะครับ ส่วนตัวหนังสือ Everest คำในรุ่นของ Everest สปอร์ตบวกแพ็กเกจเนี่ยเดิมๆรุ่นนี้จะไม่มีตัวหนังสือรุ่นนี้แล้วนะฮะจะเป็นในสองตัวฝากระโปรงเรียบๆแต่ว่าคันนี้ก็มีการแต่งเพิ่มเข้าไปใส่ตัวเป็นอะคริลิกนะฮะคำว่า Everest นะครับส่วนด้านล่างนะครับก็คือตัว กันชนด้านหน้าของชุดแต่งวิกเตอร์เขาครับสามารถจะเลือกโทนสีได้นะครับเลือกโทนสีได้ว่าจะเอาเป็นสีเทา หรือไม่ก็เทา ดำด้านเทาด้านได้หมดขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าอยากได้เป็นโทนสีของอะไรนะครับสังเกตง่ายๆคือตัวกระจังหน้านะครับจุดนี้ฮะ จะมีรูปแบบของไฟให้กับลูกค้าเลือกมีอยู่ สองถึงสาม แบบไม่ว่าจะเป็นลายนี้แล้วก็ลายสี่เหลี่ยมแล้วก็จะเป็นคล้ายๆกรงเล็บของแรปเตอร์นะครับเป็นขีดสามเส้นนะฮะที่เขาเรียกกันว่าคือเป็นรูปคล้ายๆแบบกรงเล็บของตัวแรปเตอร์นะครับด้านข้างนะครับหล่อๆแบบนี้เลยที่จุดเด่นของคันนี้ที่แต่งขึ้นมาก็คือในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นิ้วนะฮะมาพร้อมจับคู่กับตัวยางโตโยต้านะครับสังเกตง่ายๆนะครับคือด้านใน ลูกค้า ต้องการแบบนี้เลยคือเบรก Brembo นะครับชุดนี้มาพร้อมกับตัว ลูกหมากปีกนกของออปชั่นนะครับคันนี้พิเศษอย่างหนึ่งคือรถเดิมๆจะสูงกว่านี้นะฮะแต่ว่าคันนี้ ในการชุดแต่งของเขาแล้วเนี่ยคือลูกค้าต้องการโหลดออกมาสองนิ้วก็คือจะได้มีการเปลี่ยนด้านในอาจจะมองไม่เห็นนะครับคือเปลี่ยนเปลี่ยนโช้คชุดโหลดเลยพูดง่ายๆโหลดออกมาสองนิ้วเพื่อให้ match กับตัวซุ้มล้อและก็ตัวรถนะครับเพราะว่าถ้าเกิดในส่วนของถ้าเกิดเราในการดูของลูกค้าตอนแรกบอกว่ามันสูงมากเกินไปพอโหลดออกมาแล้วก็คือจะให้ในการขับขี่บางคนก็คืออาจจะมองว่าในการขับขี่น่ะรถที่สูงกว่าหรือเตี้ยกว่าเนี่ยขึ้นอยู่กับความชอบของแต่บุคคลนะครับผมบอกเลยว่าอันนี้คือลูกค้าต้องการแบบนี้เราก็จัดให้ทั้งหมดเลยนะครับคิ้วล้อแบบนี้นะครับคือมันจะมาในส่วนของตัวชุดแต่งของวิกเตอร์อยู่แล้วนะฮะเป็นรูปแบบของวิกเตอร์เลยนะครับ ด้านข้างนะครับบอกเลยว่าคันนี้ที่เราเห็นจากหลังคาด้านบนนะครับเดิมๆรุ่นนี้สปอร์ตบวกแพ็กเกจจะไม่มีในส่วนของตัวหลังคาที่เป็นสีดำดำด้านหรือว่าดำเงาคันนี้มีการ wrap หลังคาเพิ่มขึ้นมานะครับเพิ่มขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นราวหลังคาแล้วก็ตัว รถครึ่งคันทั้งหมดเลยคือมีการ wrap นะฮะ คันนี้ก็คืออีกอย่างหนึงก็คือมือจับ เบ้ามือจับพิเศษคือว่าจะเพิ่มในส่วนของตัวการเป็นรอยและกันการเป็นรอยนิ้วมือกันอย่างเช่นผู้หญิงอ่ะเวลาเราเปิดประตูอาจจะมีรอยขีดข่วนของตัวเล็บอันนี้ก็ช่วยในการ safety ได้นะครับกระจกมองข้ามเหมือนกันนะคันนี้สังเกตง่ายๆนะจะมีกล้องเพิ่มขึ้นมาเพราะสปอร์ตธรรมดาเนี่ยจะไม่มีในส่วนของกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับเป็นกล้องแล้วก็กระจกมองข้างขนาดใหญ่บอกเลยว่า ถ้าเกิดการขับขี่ที่อยู่ด้านในจะค่อนข้างจะมองเห็นได้ค่อนข้างชัดนะครับ ด้านในนะครับถ้าเกิดสปอร์ต บวกแพ็กเกจนะครับหน้าจอเขาจะมาในรุ่นของ สิบสอง นิ้วนะครับ บอกได้เลยว่า Ford ของเรานะฮะพวงมาลัยจะเป็น power ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจะมีน้ำหนักเบาขึ้นผู้หญิงสามารถจะขับขี่ได้ค่อนข้างง่ายนะครับบอกได้เลยว่าให้วงเลี้ยวที่แคบด้วยนะครับบางคนกังวลว่า เป็นผู้หญิงอาจจะขับขี่รถใหญ่แล้วจะค่อนข้างจะลำบากนิดนึงบอกได้เลยว่าถ้าเกิดได้มีการขับขี่แล้วได้มีการทดลองขับ Ford รุ่นนี้ก็บอกเลยว่าผู้หญิงขับเคลื่อนง่ายมากนะครับเบาะแถวหลังของเรานะครับในรุ่นของเอเวอเรสต์นะฮะ เบาะแถวกลางนะครับสามารถจะปรับเดินหน้าเดินหน้าได้นะอ่าโทษนะครับนี่ฮะปรับเดินหน้าได้ซึ่งซึ่ง คนเราแต่ละคนร่างกายอาจจะไม่เท่ากันซึ่งมีฟอร์ดรุ่นนี้สามารถจะปรับเดินหน้าถอยหลังได้แล้วก็เบาะแถวหลังสามารถจะพับนอนได้ทั้งหมดเลยนะฮะ นี่ครับ นี่ฮะพับนอนราบได้ทั้งหมดครับ แบบที่เห็นเลยนะครับ มาด้านหลังนะครับมาด้านหลังสังเกตง่ายๆเลยคันนี้จะมีเพิ่มขึ้นมาคือในส่วนของตัว ตัวหนังสือ นะฮะเป็นตัวหนังสือไฟ แอล อี ดี นะครับคำว่า Everest นะฮะจะเป็นไฟสีฟ้าเอ้ยโทษนะเป็นไฟสีขาวเพิ่มขึ้นมาเพราะจุดของเดิมของเขาเนี่ยจะไม่มีไฟตอนนี้มีการติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมคือติดตั้งไฟเข้าไปด้วยนะครับเวลาวิ่งตอนคืนจะเห็นได้ชัดเลยว่าเป็นตัวคำว่า Everest สีขาวนะครับอ่าด้านหลังชุดแต่งเขานะฮะเป็นชุดแต่งชุดวิกเตอร์อยู่แล้วแต่ว่าอ่าคันนี้ลูกค้าต้องการเป็นสีดำให้ให้ match กับตัวตัวกันชนนะฮะเพราะของเดิมเขานี่จะเป็นสีโครเมียมแต่ลูกค้าขอเป็นสีดำทำได้ไหมทำได้จัดให้นะครับเปลี่ยนแปลงได้รูปแบบของตัวท่อนะฮะมันจะมีสองสามรูปแบบลูกค้าก็เลือกได้เหมือนกันนะครับว่าชอบเป็นรูปทรงไหนไม่ว่าจะเป็นเลขแปดและไม่ก็ทรงสไตล์นี้ก็ได้หมดทุกอย่างเลือกได้หมดทุกอย่างเลยนะฮะ มาด้านข้างฝั่งนี้กันนะครับผมบอกได้เลยว่าชุดแต่งชุดนี้ลงตัวมากนะครับด้านข้างจะมีในตัวตัวคิ้วกันศาสตร์นะฮะคิ้วกันศาสตร์ก็ช่วยในการ ป้องกันในสองตัวเม็ดฝนได้นะครับมาดูภายในนิดนึงครับพี่นั่นนี้เบาะไฟฟ้าของตัว Everest Sport นะฮะจะเป็นทั้งคู่หน้ามาให้จากจากโรงงานเลย นะครับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ส่วนตัวไฟของตัวรถนะฮะก็จะเป็นรถฟอร์ดทุกรุ่นนะครับจะเป็นในส่วนของตัวไฟออโต้ทุกรุ่นนะฮะไฟหน้าออโต้อยู่แล้วพวงมาลัยเป็น power ไฟฟ้านะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ Ford จะมีในสองตัวคำว่าแอปพลิเคชัน Ford Pass นะฮะรุ่นนี้นะครับทุกรุ่นทุกรุ่นก็ว่าง่ายคือ Ford Pass ของเราเนี่ยสามารถจะสั่งสตาร์ทผ่านตัวแอปได้สั่งปลดล็อกผ่านผ่านแอปได้ทั้งหมดนะฮะสามารถจะเช็ค รู้ได้ว่ารถเราอยู่ที่ไหนนะฮะขอให้มีสัญญาณโทรศัพท์อย่างเดียวนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือในตัวของ โปรโมชั่นนะครับแล้วกันฝากนิดหนึ่งคือชุดแต่งชุดนี้มูลค่าอยู่ สองแสนกว่าบาทนะครับผมบอกว่าลูกค้าไม่ได้จ่ายทั้งหมดครับเรามีส่วนลดที่เอาไป support ชุดแต่งได้ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าจะเอาไปแต่งจุดไหนเราสามารถช่วย support ได้ชุดแต่ง เกือบทั้งหมดนะครับที่เห็นเกือบทั้งหมดนะฮะวันนี้ก็ฝากโปรโมชั่นกับรถเอเวอเรสต์หนึ่งคันนะฮะรุ่นรุ่นรุ่นนี้อีกหรือไม่ก็รุ่นหลายๆรุ่นแล้วกันรุ่นกระบะก็มีนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรนเจอร์สี่ประตูนะครับสามารถติดต่อหรืออยากจะมา test drive ที่ Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาพระรามห้านะครับที่ติดต่อผู้การสุนทรได้ครับที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า สี่ ห้า เก้า แปด แปด เก้า นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือในส่วนของตัวบางบางเคสลูกค้าบางท่านอาจจะกังวลในส่วนของตัวการปรึกษาของไฟแนนซ์แล้วกันนะฮะไม่ว่าเป็นซื้อสดหรือว่าไฟไฟแนนซ์สามารถออกได้ทุกอาชีพนะครับลูกค้าบางคนกังวลไม่ต้องกังวลครับผู้การสุนทรยินดีให้คำปรึกษานะครับ อ่ะพบกันคลิปหน้าหรือคันต่อไปนะครับวันนี้ฝากไว้นะครับสวัสดีครับ